สวัสดีครับ สวัสดี วันที่ถ่ายทำคือวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 วันที่ หลายๆคนเคยฝันเอาไว้ เลขนั่นมาเลขนี้มาก็ <laughs> ขอให้สมหวังกันนะครับ ก็ว่ากันไปนะ เรื่องอย่างนี้ละแล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะ <laughs> ว่าไปตามนั้น วันนี้พามาชมสวนมะพร้าว ที่หาดบางแสน จังหวัดชลบุรี <laughs> จะใช้คำนี้นะ ใช้คำว่าสวนมะพร้าวนะ จะ <laughs> ให้ดูวือหวาหน่อยเพราะมะพร้าวเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวตอนตั้งชื่อคลิปเนี่ยก็จะตั้งแบบให้มันดู วือหวานิดนึงหรือเปล่า จะไม่ใช้คำว่าหาดบางแสนนะ <laughs> จะเอาต้นมะพร้าวนี่แหละ เด่นเหลือเกินนะ คนขายหวยก็หือคึกคักน่าดูเลย ไปทางไหนเจอแต่คนขายหวยรัฐบาล ลายเราไม่ได้ซื้อ แต่ไม่ได้ซื้อก็ดีแล้วละเลขที่คิดไว้มันไม่ออกนี่ <laughs> ประหยัดไป อย่างน้อยก็2ใบแล้วเนาะใบ2ใบงวดหนึ่งประมาณนั้นนะ นี่หาดทางไปหาดวอนภานี่ ถนนเข้าตรงนี้เข้าไม่ได้นะมันเหมือนก็ทำทาง ดูไม่ค่อยสะดวก คนพื้นที่อาจจะวิ่งได้อยู่มั้งแต่คนนอกก็ไม่ควรจะวิ่งเข้าไปเราไม่วิ่งเข้าไปนะ เราวิ่งออกมาทางด้านนี้ เราก็ไม่ได้เน้นหาดเท่าไรนะเราเน้นต้นมะพร้าว <laughs> ต้นมะพร้าวมารอบนี้ คือรอบที่แล้วไม่ได้มานะดูในแผนที่ว่าต้นมะพร้าวมันเล็กอยู่ ว่าไปแล้วเนี่ยก็ในรอบหลายหลายปีนะที่เรา ไม่เคยมาหาดบางแสนเนี่ย มารอบนี้ เห็นมะพร้าวตื่นตาตื่นใจเลยโอ้โหมะพร้าว เป็นสวนเลยอะเยอะจริงๆเลย ตอนดูในแผนที่ว่ามะพร้าว มันมีเยอะแล้วนะแต่ก็ไม่ได้สูงเท่านี้เนาะ แล้วก็ไม่ได้เยอะเท่านี้มองไม่ออกอะมันมองของจริงโอ้โห ยอดสวนมะพร้าวเลยสวนมะพร้าวริมหาด บางแสนจังหวัดชลบุรี <laughs> เน้นต้นมะพร้าวจริงๆนะเนี่ยเน้นมองต้นมะพร้าวนะ ผู้คนก็ พอมีประมาณนะประมาณหนึ่ง ก็โอเคนะคึกคัก ถือว่าคึกคักหลังจาก เปิดให้เที่ยวเปิดหมดเทศกาลโควิดไปแล้ว เรียกเป็นเทศกาลเลยนะ <laughs> ตั้ง2 ปีเนาะเป็นของเขา ตอนนี้ก็ ไม่ได้หมดจริงจังนะก็ต้องระวังเหมือนกันนะแต่ก็เหมือนว่าโอเคท่องเที่ยวได้ ในที่ปลอดโปร่งโล่งสบายประมาณนี้ ที่แออัดที่ คนเยอะๆ ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะต้องป้องกัน แต่ตามชายหาดตามอะไรนี่ก็น่าจะ เปิดโปร่งโล่งสบายนะ มาทะเลก็มาปิดจมูกปิดปากก็ดูไม่ได้รับ ความสดชื่นเลยอะ ก็ต้องเปิดไม่ธรรมดาเนาะ <laughs> นี่ทางม้าลายเจ้าหน้าที่ กำลัง ทำสีใหม่ทำสีทางม้าลายนะ เรียกว่าทำสีนะ <laughs> ไม่เรียกว่าทาสีนะเรียกว่าทำสี สีสวยฉูดฉาด บาดตาบาดใจ บรรยากาศก็โอเคนะ ถึงคนจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามองรถเยอะอะ รถเยอะทำไมคนดู ไม่ค่อยเยอะก็ไม่รู้ รถจึงอาจจะมาคนสองคนเนาะเลยดูไม่เยอะ ลมเงียบนะวันนี้ ทะเลไม่มีลมนะ และเงียบเงียบ ก็อีกแบบหนึ่งอีกบรรยากาศหนึ่งนะ ก็ว่ากันไป มะพร้าวนี่เขา เก็บลูก มันไม่หล่นใส่หัวแล้วมันมีลูกหรือเปล่าเนี่ย ก็ลืมสังเกตว่ามันมีลูกหรือเปล่า ปกติมะพร้าวนี่มันมีการหล่นนะ หรือเขาคอยเก็บคอยตัดลูกไม่ให้มันมีลูกหรือไง หรือเปล่า อันนั้นก็ไม่รู้นะ ตอนถ่ายทำนี่ก็ลืมสังเกตเรื่องลูกมะพร้าวนะ แต่พอมามองในกล้องในจอเนี่ย มันก็มองไม่ค่อยรู้หรอก แล้วก็ถ่ายแค่720ถนนหนทางเขากว้างขวางดีนะที่นี่ มันไม่ค่อยแน่นหนา ก็โอเคอยู่นะ น่าขี่รถเล่นอยู่ บรรยากาศทะเลก็จะประมาณนี้แหละ กินลมชมสวนมะพร้าวเอา ลมไม่มีให้กินวันนี้เงียบๆมะพร้าว <laughs> มะพร้าวมีลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็พูดไปขำๆนั่นเอง แต่มันเยอะจริงๆนะว่าไปแล้วเนี่ยเยอะมากเลย ปลูกตั้งแต่ริมหาดขึ้นมาเป็นนี่เป็น โอ้โหหลายแถวหลายชั้นนะ จนถึงถนนนี่เลยอะ แล้วก็มีต้นอะไรด้วยเนี่ย สวยงามอะเขียวขจีสวยงามร่มรื่น มะพร้าวนี่ปลูกริมทะเลนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง อะไรนะเรื่องตัวด้วงตัวแมลงที่กินยอดมะพร้าวอะ เขาเรียกด้วงอะไรด้วงมะพร้าวเหรอ ไม่ค่อยมีปัญหานั่นน่ะ ถ้ามีปัญหานี่มันคงน่าจะตายบ้างแล้วล่ะ หรือเขา หรือยังไงหรือเขาดูแลเรื่องยูกยา หรือเปล่านะอันนี้เราก็ไม่รู้นะ คาดเดาไปเรื่อยเปื่อย แต่ถือว่าสวยงามดี มะพร้าวเยอะๆมะพร้าวอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย ไม่มีไม้อื่นเลยไม่มีต้นสนอ่ะ เขาไม่ปลูกต้นสนเหมือนหาดอื่นนะ ก็ปลูกมะพร้าว โซนเต็นท์ เอ้ยไม่ใช่โซนเขาเรียกอะไรนะ โซนกลางร่ม โซนเตียงนะโซนเตียงโซนเตียงนอนเตียงนั่งเตียงนอน เยอะ นี่ช่องว่าง ก็พอมีบ้าง สำหรับโซนนี้ อาหารการกินไม่รู้นะมันถูกแพงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรอกแต่คงจะไม่ แพงเกินเหตุหรอกสำหรับราคาคนไทย ราคาคนต่างชาติก็ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งมั้งตาม ธรรมดาทั่วๆไปก็เป็นแบบนั้นนะ อาหารการกินก็น่าจะไม่ ชายทะเลก็มันก็ไม่สูงจนเกินเหตุอะ เราก็ไม่รู้หรอกเราแต่ทั่วๆไปหาดที่อื่นที่เราเคยไปอะมันก็ประมาณว่า ของบางอย่างก็อาจราคาสูงกว่าทั่วไปนิดนึง อยู่ตามชายหาด ตามแหล่งท่องเที่ยวอะนะก็เป็นปกติ สำหรับต่างชาตินักท่องเที่ยวก็อีกนิดนึงก็ธรรมดา ก็ไปที่อื่นก็เหมือนกันนั่นแหละ ต่างถิ่นไปนี่ก็อาจจะมีบ้าง เห็นคนไทยไปเที่ยวประเทศอื่นนะ ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยยังมี ราคาต่างนักท่องเที่ยวเลยนะซึ่ง ประเทศติดกันแท้ๆเลยราคายังต่างกันเลยนะ ข้างหน้านี่เราโซนในช่องเนี้ยที่ลง เราไม่ได้ไปนะเราออกขึ้นถนน เราวิ่งไปทาง ไปอ่างศิลา ทะเลก็เห็นกันเยอะแล้วนะดูถนนหนทางว่ามันเป็นยังไงบ้าง เราไม่เคยมานานถนนทางก็รู้สึกว่ากว้างขวาง ไม่เคยมานานมากแล้วเนี่ย แต่พูดถึงสมัยก่อนบางแสนนะรกๆบางแสนนี่มันเป็นหาดที่เก็บขยะอ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้สมัยก่อนอ่ะ คลื่นจะซัดพวกขยะพวกเศษกิ่งไม้ใบไม้เศษ ต่างๆจะมาขึ้นที่ หาดบางแสนเนี่ยเยอะมากเลย ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นหาดโล่งๆหาดเหมือนหาดบ้านนอกนี่แหละ ยังไม่ได้เป็นเมืองเหมือนทุกวันนี้ เมื่อก่อนนั้นหลายสิบปีแล้วนะ <laughs> นานนาน ตึกสูงตึกอะไรก็ไม่มีนะไม่มีหรอกไม่มีอะไรเลยอะ พัทยาสมัยนั้นถ้าเทียบไปแล้วพัทยา ก็ยังมีพัทยาเดียวนะ ไม่มีเหนือไม่มีใต้ไม่มีกลาง <laughs> ไม่มี จอมเทียนอะไรไม่มีนะมันก็เป็น ไม่เหมือนทุกวันนี้นะทุกวันนี้ เป็นเมืองเป็น อะไรที่เจริญไปหมด ทะเลก็ทะเลเดิมๆมันนะ <laughs> ถูกพัฒนาขึ้นมาซะ แต่ก็ดีนะน่าไปเที่ยว เราก็ได้แค่ขี่รถผ่านนั่นแหละ เราไม่กล้าลงไปสัมผัสกับ ร้านอาหารหรืออะไรที่เราไม่คุ้นเคยนะ <laughs> เราสัมผัสกับแถวบ้านเราทะเลบ้านเรา สัมผัสร้านมาเราก็แค่หมึกนะแค่หมึกสดหมึกแดดเดียว ส้มตำ แล้วก็ น้ำมะตูมชุดหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะถ้าไปกับเพื่อน อะไรก็ประมาณนั้นแหละ แชร์กัน <laughs> ทุกวันนี้ถ่ายคลิปนี่ก็เดินทางคนเดียวนะก็เลยไม่ได้แวะเรื่องสิ่งเหล่านี้ ตรงที่หันมาถ่ายคลิปนี่ก็เหมือนว่าไป นู่นไปนี่เยอะก็จริงอะแต่ว่า ไปคนเดียวอะก็เลยไม่ได้ ใช้จ่ายเรื่องตรงนี้เยอะ แทบไม่ได้ใช้จ่ายเลยมั้ง ไม่ได้นั่งอะมันคือไม่นั่งอะ ไม่มีโอกาสได้นั่งเลยไปก็จริงก็ไม่มีโอกาสได้นั่งเลย ฝากท้องไว้กับ ของข้างทางอ่ะ ไส้กรอกลูกชิ้น ทะเลก็หมึก ย่าง หมึกย่างก็ยังหาง่ายเนาะตามโซนทะเลเนาะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรราคาก็อาจจะ เทียบสมัยก่อนก็แพงขึ้นมานิดนึงตามค่าของเงิน ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะ แพงมากนักเราก็กินน้อยหน่อยนึง มันถูกเราก็กินเยอะหน่อย <laughs> แค่เนาะธรรมดาแล้วแต่เงินในกระเป๋าอะนะ ทุกวันนี้เงินในกระเป๋าก็ไปลงกับค่าน้ำมันนะ ค่าน้ำมันวิ่ง ถึงไหนแล้วเนี่ย จะวิ่งไปจนถึงสุดเขตของบางแสนนะ เราจะปิดคลิปตรงข้ามเขตตรงสะพานนะ ตรงข้ามสะพานไปนะจะเป็นเขตของอ่างศิลาเนาะ เราจะไปปิดคลิปตรงนั้น ชมถนนหนทางชมบรรยากาศนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาด้วยกันผิดพลาดพลั้งไปขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ